ละครชีวิตรักเกิดในตมตอนอวสาน นวลจันทร์ติดคุกแต่ก็มีฝนกับบัวผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยมสองสาวพักอยู่ด้วยกันที่หอพักใกล้มหาวิทยาลัยนายอำเภอยินดีให้ฝนเป็นลูกสาวเขาต่อไปอย่างไม่รังเกียจกฤษเองไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดเพื่อไปหาบัวแต่บัวเกรงใจฝนจึงไม่อยากให้เขามาหา นี่บัว หมู่นี้ฉันไม่เห็นพี่กฤษมาหาเธอเลยนะ ทำไมหรอทะเลาะกันหรอ ฉัน คือว่าฉัน ทำไมต้องอ้ำอึ้งนี่ล่ะเป็นอะไรหรอ ฉันเกรงใจเธออะ ท่อมาเกรงใจฉันทำไม ฮะทำไมเธอจะต้องมาเกรงใจฉันด้วยในขณะที่แฟนเธอมาหาน่ะ ก็เธอเคยรักพี่กฤษถ้าเกิดเขามาหาฉัน เกิดมาพูดจาหวานๆพูดจาภาษาดอกไม้กับฉันฉันก็เกรงใจเธอนะสิ โอ้ยเธอ บัวเธอคิดบ้าอะไรของเธอเนี่ยฉันคิดกับพี่กฤษแค่พี่มาตั้งนานแล้วนะ เนี่ย เราก็เรียนจนจะจบกันแล้วจะบ้าหรือไงฉันไม่ฝังใจกับพี่กฤษคนเดียวขนาดนั้นหรอก จริงเหรอ ก็จริงนะสิเลิกคิดว่าฉันน่ะยังรักยังรอพี่กฤษได้แล้วนะฉันน่ะ move on ออกมาตั้งนานแล้วรักคนที่เขารักเรามันดีกว่า และตอนเนี้ยฉันก็มีแฟนแล้วด้วย เฮ้ยจริงเหรอ จริงสิฉันแค่ยังไม่บอกใคร อยากให้มั่นใจมากกว่านี้ก่อนน่ะแล้วถึงจะพาไปพบคุณพ่อแล้วก็จะแนะนำให้เธอรู้จักด้วย ใครบอกมาเดี๋ยวนี้นะใคร ก็พี่การ ประธานชมรมไงล่ะ โห นั่นตัวท็อปเลยนะที่เธอคว้าตัวท็อปมาเป็นแฟนได้เลยเหรอ ฝนเกิดอาการขัดขืนหัวเราะไม่หยุด ทำไมยอมให้พี่มาหาแล้วล่ะไหนบอกว่าไม่อยากให้พี่มาหาทำไมคราวนี้โทรชวนมากินข้าว ก็เพราะว่าฝนเขามีแฟนแล้วนะสิคะ ทำให้บัวโล่งใจสบายใจคราวนี้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆกลัวฝนคิดมากอีกแล้ว จริงเหรอพี่ดีใจจังที่ได้รู้ว่าฝนมีแฟนแล้ว ตัวท็อปด้วยนะคะหล่อสุดในมหาวิทยาลัยด้วย ทำหน้าแบบนี้อิจฉาเขาเหรอเนี่ย มากอิจฉามากกอไก่ล้านตัวเลยล่ะค่ะ พูดแบบนี้เดี๋ยวก็จะโดนลงโทษหรอกบัวพี่ไม่ชอบนะ ไม่กลัวหรอกค่ะเพราะบัวรู้ว่าพี่ใจดีพี่ไม่กล้าลงโทษบัวหรอก พี่อาจจะไม่ได้ใจดีทุกวันก็ได้นะบัว จะทำอะไรบัวคะเนี่ยทำไมทำหน้าน่ากลัวแบบนี้ ก็จะจับตีก้นแรงๆสักทีไง หญิงสาวหัวเราะชอบใจเธอกับเขาคบหากันด้วยดีจนเธอเรียนจบและนวลจันทร์ก็ออกจากคุก นวลจันทร์ออกมาจากคุกแล้วก็ไม่รู้จะไปที่ไหนรู้สึกเคว้งจะไปหาลูกก็กลัวลูกอายที่มีแม่ขี้คุกจึงหนีไปใช้ชีวิตเงียบๆเป็นลูกจ้างร้านอาหารคนเดียว แม่ขอโทษนะฝนที่ผิดสัญญาแม่ไม่มีหน้าจะไปพบลูกหรอกตอนนี้ลูกก็อยู่บ้านในอำเภอมีความสุขดีแล้ว บัวบัว ช่วงนี้เธอได้ไปหาแม่ฉันไหม ไม่ได้ไปนานแล้วช่วงนี้ยุ่งมากต้องทำรายงานการวิจัยเยอะแยะไปหมดเลย ฉันก็ไปฝึกงานต่างจังหวัดยังไม่มีเวลาแวะไปเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปเยี่ยมน้านวลกันไหม เอาสิฉันก็เป็นห่วงเหมือนกันกลัวว่าแม่จะไม่สบาย สองสาวไปเยี่ยมแต่ก็ตกใจเมื่อรู้ว่านวลจันทร์ได้ออกจากคุกพ้นโทษไปเป็นระยะเวลา2 เดือนแล้ว แล้วทำไมแม่ไม่บอกฉันนะบัว นั่นสิแปลกจังก็น้านวล เขาเคยสัญญาไว้แล้วนี่ว่าเขาออกจากคุกมาเขาจะมารับเธอไปอยู่ด้วย เหมือนเดิมที่สุดแล้วเขาก็ผิดสัญญากับฉันจนได้ ฉันเชื่อนะว่าน้านวลมีเหตุผลเขาต้องมีเหตุผลกับการที่ทิ้งเธอไปแบบนี้ คิดว่าอะไรล่ะคือเหตุผลของเขานอกจากเขาจะไม่ยอมรับผิดชอบชีวิตฉันน่ะ คิดมากนะ ช่างเถอะน้านวลก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวแกคิดได้ก็กลับมาเองเราไปกินข้าวกันเถอะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นดีไหม เออไป แล้วสองสาวก็แวะไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่ไกลจากเรือนจำมากนัก ฉันไปห้องน้ำเดี๋ยวนะ ตามสบาย ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยอะ รับอะไรดีคะ พนักงานคนหนึ่งเข้ามาถามเสียงคุ้นหูนั่น ทำให้ฝนตกใจเงยหน้ามอง แม่ ฝน ทำไมแม่หนีมาที่นี่คนเดียวอ่ะก็ไหนบอกว่าออกจากคุกแล้วจะมารับฝนไปอยู่ด้วยไง แม่ขอโทษนะลูกแม่แค่ไม่อยากให้ฝนต้องอับอายที่มีแม่ติดคุก แม่ไม่มีหน้ากลับไปพบลูกกับท่านนายอำเภอจริงๆที่สุดแล้ว แม่ก็ทิ้งฝนไปจนได้ กี่ปีกี่ปีแม่ก็ไม่เคยคิดจะเลี้ยงฝน ไม่นะลูกแม่ไม่เคยคิดอย่างนั้นแม่รักฝนมากอยากดูแลอยากเลี้ยงลูกแม่แค่เห็นว่าลูกอยู่กับท่านนายอำเภอก็สุขสบายดีอยู่แล้ว งั้นก็กลับไปอยู่ด้วยกัน แต่ลูกอยู่กับท่านนายอำเภอนะลูก สุขสบายแต่เขาไม่ใช่พ่อได้ยินไหมแม่เขาไม่ใช่พ่อฝน เราจะอยู่ด้วยกันนะแม่ฝนใกล้จะเรียนจบแล้ว เดี๋ยวเราไปอยู่บ้านเล็กๆกันเช่าเขาไปก่อนเดี๋ยวพอฝนเก็บเงินได้เราก็ค่อยซื้อบ้านสักหลัง จ้ะลูก แม่จะไม่หนีไปไหนอีกแล้วล่ะ ฝนกับแม่ปรับความเข้าใจกัน บัวเห็นก็ดีใจมาก หลังเรียนจบเธอก็แต่งงานกับกฤษทั้งคู่รักกันมากขึ้นทุกวันทุกวัน พี่รักบัวมากนะ บัวก็รักพี่กฤษค่ะ ที่สุดในโลกเลย เราสองคนจะรักกันตลอดไปนะจ๊ะ ค่ะ เราสองคนจะรักกันตลอดไป บัวสัญญานะว่าจะไม่มีเรื่องปิดบังอะไรพี่กฤษจะรักพี่กฤษคนนี้ไปจนวันตายเลย พี่ก็เหมือนกันจ้ะ โอ๊ยอิจฉาจัง สองคนเนี้ยสวีทหวานกันไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะเนี่ย ถ้าอิจฉาเราก็แต่งงานกันบ้างสิ พี่อะ ขอฝนแต่งงานมาตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่ฝนจะยอมตกลงสักที ไม่เอาหรอก ฝนยังไม่พร้อมจะแต่งงาน ฝนยังมีเรื่องอะไรอีกมากมายต้องจัดการ ตอนนี้ฝนก็เช่าบ้านอยู่ เอาไว้ให้ฝนเก็บเงินซื้อบ้าน ให้แม่เป็นของขวัญก่อนละกัน โธ่เราคบกันมาหลายปีแล้วนะ แต่งงานกันเถอะเนี่ย พี่เห็นแล้วพี่ก็อิจฉาคู่ของบัวแล้วก็พี่กฤษเหมือนกันนะ เอ หรือว่าฝนจะเปลี่ยนใจแต่งงานกับพี่ก้านดีนะ ให้แม่เรียกค่าสินสอดเยอะๆ ให้พอกับค่าซื้อบ้าน เราจะได้ไม่ต้องเก็บเงินกันให้เหนื่อยไง ดีไหม หญิงสาวบอกแล้วหัวเราะ ในที่สุดแล้วทุกคนก็พบแต่ความสุข ก็จบลงไปแล้วนะคะ เกิดในตม ตอนหน้ามีตอนพิเศษแถมให้ค่ะ อยากจะดูเรื่องเกี่ยวกับอะไรในตอนต่อไป แม่มดนางเงือก เรื่องผัวผัวเมียเมียหรือว่าเรื่องแซ่บๆ ก็คอมเมนต์บอกพี่ตักได้เลยนะคะ